นี่เราจะมานำเสนอเมนูยำผักโขมกันนะครับผมแบบเกาหลีนะครับ เอาไว้กินเป็นเครื่องเคียงเป็นอะไรอย่างนี้นะครับผมกินกับข้าว อย่างแรกก็ต้องหั่นผักโขมกันนะครับ เอาตรงต้นมันออก เอาลงไปล้างน้ำนะครับผม
ไม่ใช่ผักขมนะลูกผักโขม
ผักโขม
แบบที่ป๊อปอายกินอ่ะ
นั่นมันใหญ่ไปก็เด็ดออกนะครับผม
เอาตรงที่มันแก่ๆออก
เด็ด ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเตรียมกระเทียมสับกัน สับกระเทียมเตรียมไว้ให้ละเอียดนะครับผม สับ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 
ชอบมากก็ใส่มากชอบน้อยก็ใส่น้อย
สับให้ละเอียดประมาณนี้
อันนี้แม่ใช้หัวครึ่ง
เราก็จะเอางาลงไปคั่วนะครับ
งาขาว
งาขาว เลอ คั่วให้มันหอม งาขาวก็ต้องคั่วไฟอ่อนนะครับทุกคน
คั่วไปเรื่อยๆไฟอ่อนจน
เริ่มได้แล้ว
เริ่มเป็นสีน้ำตาลสีทองก็โอเค
น้ำตาล สีประมาณนี้ครับทุกคน หอมมาก
หอม นิดนึงอ่ะ
ใส่เกลือนิดนึงนะครับทุกคน เวลาต้มผักมันจะได้ไม่ดำ ประมาณ
น้ำแข็งใส่น้ำเตรียมไว้
นี่เอาไว้น็อกผัก น้ำเดือดแล้วก็ ใส่ไป
ลวก ลวกไม่ต้องนานมากพอผักมันสลดนิดนึงแล้วเราจะเอาไปน็อกน้ำแข็ง
จะทำให้ผักมันแบบว่าสุกนิดนึงครับเอาลงไปลวกให้พอสุกแล้วก็จะเอาขึ้น
ประมาณนี้
ยกขึ้นมาแล้ว
แล้วก็ ใส่มัน
จะเด็ดน้ำลงไปแช่ตู้
ปึ๊บ ใส่หมดเลยลูกพอแล้วมันสลดแล้วมันก็ไอ้นี่แหละ
เสร็จแล้วก็ปิดไฟนะครับแล้วก็เอาขึ้น ชุบ ใส่น้ำ ไป ตั้งไว้เอาผักตั้งแต่นี้ ที่เราทำอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้ ตัวผักเนี่ยมันหยุดความสุกไว้แค่นี้เพราะว่าบางทีมันร้อนอยู่มันจะสุกต่ออะไรเงี้ยแล้วก็บีบออกบีบผัก
เอาขึ้นมา
ขึ้นมา
สองมือสิลูกบีบเอาน้ำออก ทีละน้อยๆก็ได้ลูกทีละเยอะเดี๋ยวน้ำมันออกไม่หมด ทีละน้อยๆบีบเอาน้ำออกให้หมด
อืม
ใส่ลงไปเลยแล้วก็ เอาให้หมด
เป็นก้อนเลย
ใช่ใช่ บีบน้ำออกให้หมดเลย
เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างบาดใจเต้ยนิดนึง
ทำไม
ไม่เคยทำอะไร แบบ
บีบน้ำออกให้หมด
บีบผักอะไรเงี้ย มันเป็นก้อนเลยอะ เอาสิ่งนี้ลงไปใส่นี้เพื่อที่จะยำ ขั้นตอนต่อไป
กระเทียมครับ
ทำไงครับ
กระเทียมสับครับ
กระเทียม กระเทียมสับใส่ไป
หมดเลยครับ
And then
And then น้ำมันงาครับ เทใส่ช้อนประมาณสัก2ช้อน เบาๆนะปากมันกว้าง อ่ะ ไม่เปิดฝาหรอก
นี่
2ช้อน And then ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
นี่2ช้อนเหมือนกันเอาช้อนตวง2ช้อน
หนึ่ง สอง
And then งาขาว มือ มาใกล้ๆโรยเลย ตามความชอบ หอมไหม
หอม พอยัง
ดูสิว่าเข้ากันหรือยังอ่ะหนูก็คลุกคลุกคนๆ ใส่งามันก็จะหอม อ่ะเธอลองชิมสิว่าพอดีหรือยัง
ชิมเหรอ
อ่ะชิม
ปกติเป็นคนไม่กินผักนะคน
เอามือหยิบก็ได้หรือเอาช้อนอ่ะ
ช้อนปาดกระเทียมออกกัน เราจะมาลองชิมนะจริงๆผมไม่ชอบกินผักผักโขมก็ไม่ค่อยชอบ ชอบผักโขมอบชีส เฮ้ย
เดี๋ยววันหลังแม่จะทำอบชีสให้วันนี้เอาแบบนี้ไปก่อน
ยี่
นี่ไว้กินกับข้าวเป็นเครื่องเคียงได้
เล็กๆอืม ไม่แย่ เหมือนที่เกาหลีอะ
เหมือนไหม
เหมือน
โอเคนี่แหละเขาทำแบบนี้แหละ
อืม
แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นกินได้
อืมอร่อยดี กิน อืม
ลาไปกับเมนูนี้นะคะ